วันนี้เรามาทำเต้าเจี้ยวหลนกันนะคะ เต้าเจี้ยวหลนเราทำทานเองเลยนะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ แล้วรสชาติอร่อยมากๆเลยนะคะ เราจะใช้วัสดุยังไงก็ได้นะคะ อ่า อย่างวันอาทิตย์เราทำไว้ เราสามารถเก็บไว้ในช่องฟรีซ อ่า ไว้ทานได้หลายวันเป็นอาทิตย์เลยนะคะ อาทิตย์สองอาทิตย์ได้เก็บในช่องน้ำแข็งนะคะ อ่า เรามีส่วนประกอบอะไรกันบ้างนะคะ อ่า เราไปดูกันเลย หลักๆเลยนะคะ เราต้องมีเต้าเจี้ยวนะคะ เต้าเจี้ยวเราซื้อจากตลาดมานะ เป็นเม็ดแบบนี้นะคะ เราซื้อมาแล้ว เรามาล้างน้ำหลายๆรอบเลยนะคะ ให้เต้าเจี้ยวเขา เอาน้ำเก่าทิ้งให้เหลือแต่ ตัวเม็ดอย่างนี้นะคะ จะหลนเต้าเจี้ยวอร่อยมากนะคะ อ่า เราไม่ใช้เต้าเจี้ยวขวดนะ มะขามเปียกนะคะ อัตราส่วนใส่เท่าไหร่อยู่ในคลิป อ่า ด้านล่างคลิปนะคะ ว่ากี่ถ้วยตวงกี่ถ้วยตวงนะคะ อ่า หอมแดง น้ำตาลทรายนะคะ เนื้อหมูสับละเอียดนะคะ อ่า รวนมาเรียบร้อยนะคะ รวนมาแล้ว เทคนิคการทำอาหารให้อร่อย รวนมาก่อนจะอร่อยมากเลยนะคะ มะนาวนะคะ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลานะ น้ำตาลทราย พริกนะคะ พริกเราหั่นท่อนๆนะคะ ทั้งพริกใหญ่พริกเล็กนะ เราหั่นท่อนมาเลยนะคะ อัตราส่วนอยู่ใต้คลิปนะคะ น้ำกะทิข้นๆนะคะ อัตราส่วนอยู่ใต้คลิปนะ แล้วผักนะคะ ผักเครื่องเคียงตามที่เราชอบเลย อ่า ในนี้พี่ปานจะมีพิเศษเลยมะละกอต้มนะ มะละกอต้มนี่จะหวานมาก ต้มให้เละแบบนี้นะ อ่า แตงกวา ถั่วฝักยาวต้มนะคะ มะเขือ อ่า เราแช่ น้ำเกลือและน้ำมะนาวนะคะ มะเขือเราจะไม่ดำนะ อ่า มะเขือเราล้างสะอาดนะคะ แตงก็เหมือนกัน เราล้างน้ำเกลือน้ำมะนาวมานะ จะไม่ดำเลยนะคะ อ่า เรามาเริ่มวิธีทำกันเลยนะคะ เริ่มแรกเราไปหลนเต้าเจี้ยวก่อนนะ เริ่มแรกเราไปหลนเต้าเจี้ยวก่อนเลย อันดับแรกเราใส่กะทิที่เราเตรียมมาลงไปก่อนเลยนะคะ ใส่กะทิลงไปเลย อ่า เราตามด้วยเต้าเจี้ยวเลยนะคะ ตามด้วยหมูสับที่เราเตรียมมาเลยนะคะ เคี่ยวให้เข้ากันก่อนนะคะ เคี่ยวให้เข้ากันก่อน เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ แล้วเราใส่รสเลยนะคะ ใส่น้ำมะขามเลย จะได้เข้าเนื้อนะคะ น้ำตาลเลยนะคะ เริ่มหอมแล้วนะคะ อ่า เราเคี่ยวไปสักพักหนึ่งนะ เคี่ยวไปสักพักหนึ่ง แล้ว เราใส่หัวหอมนะคะ ใส่หัวหอมและพริกตามหลังเลยนะคะ อ่า อ่า พอเราเริ่มเคี่ยวได้ที่เราใส่หัวหอมและพริกตามหลังเลยนะคะ อืม เราก็ชิมรสชาตินะคะ พอดีแล้วเราตักใส่ถ้วยนะคะ แล้วไปเตรียมผักเสิร์ฟกันเลยนะคะ ขนาดนี้พอดีเลยนะคะ ขนาดนี้พอดีเลย สีสวยงามมากเลยนะคะ สีสวยงามรสชาติได้หอมนะคะ ค่ะ เราได้มาแล้วนะคะ เต้าเจี้ยวหลนของเรา น่าทานมากเลยนะคะ อ่า เราจะเห็นเม็ดน่าทานเลยนะ อ่า แล้วเราวางผักที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ วางผักที่เราเตรียมไว้เลย อย่างมะเขือนะคะ เราแช่น้ำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า เราก็บังนะคะ บัง บังพอให้ จะเป็นลูกได้ แล้วเราแกะสลักเลยนะคะ เราแกะเป็นคำๆได้เลยนะ อ่า ผักต่างๆที่เราเตรียมมาไม่ว่าผักดิบผักสุกเราใช้ได้หมดนะ อ่า ตามที่เราชอบเลยนะคะ เรื่องผักสำคัญตัวที่ว่า เราหลนเต้าเจี้ยวนะ สำคัญตัวที่หลนนะคะ อย่างถั่วฝักยาวต้มสุกเนี่ย เราต้มมาเรียบร้อยนะคะ ต้มมาเรียบร้อย เราจัดเข้าจานเราเลยนะ ให้สวยงามนะ ให้เข้าสำรับกับข้าวเราให้สวยงามเลยนะคะ อ่า เราทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดจานมาเรียบร้อยสวยงามนะ อ่า ทำง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ แล้วเราจะเอารสไหน เราจะใช้วัสดุยังไง ได้หมดนะคะ อ่า เราไม่ต้องใส่ผงชูรสนะคะ เพื่อสุขภาพ อ่า เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยนะคะ หากชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เจอกันคลิปใหม่นะคะ